ตอนนี้โสดทั้งคู่พระนางซิทคอมเรื่องดัง เจอกันอีกครั้งในรอบ สิบห้า ปี คู่นี้เป็นตำนานที่จำไม่ลืม เป็นซิทคอมเรื่องดังที่มีแฟนๆคอยติดตามรับชมทั่วบ้านทั่วเมือง สำหรับเรื่องเนื้อคู่ประตูถัดไป นำแสดงโดยสองพระนางชื่อดังอย่างซันนี่สุวรรณเมธานนท์ รับบทโจศักดิ์ชาญนารี โจหนุ่มเซอร์ซกมก ตรงไปตรงมาบางครั้งเข้าขั้นปากหมา เจ้าชู้อย่างหาตัวจับได้ยาก และพอลล่าเทเลอร์ รับบทสเตลล่าพรหมประธานขวัญใจ ลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักแสดง แต่ไม่ว่าไปแคสงานที่ไหนก็พลาดบทสำคัญไป เพราะพูดไทยไม่ชัด และที่ยิ่งกว่าคือเล่นแข็งสุดๆ ซิทคอมเรื่องนี้ออนแอร์ครั้งแรกเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และล่าสุดซันนี่และพอลล่าได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบ สิบห้า ปี บอกเลยว่าความสวยหล่อของทั้งคู่ไม่เปลี่ยนไปเลย โดยพอลล่าได้โพสต์ภาพคู่ของซันนี่ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ โจศักดิ์กับขวัญใจ ออกงานคู่ครั้งแรกหลังแต่งงาน โจศักดิ์ชานารีเวอร์ชั่นประธานบริษัท โจกับขวัญใจเขามาด้วยกัน คิดถึงขวัญใจและโจ อยากบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนแรก จนจบจะเป็นร้อยรอบแล้ว ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอนเตอร์เทน ดอท ที่นี่ ดอท คอม.